จะเล่าขานเบื้องหลังครั้งกรุงเก่า ครั้งผู้เฒ่านุ่งกระเบนเล่นจับถัน ก็เกิดการแก่งแย่งดีตระบี้ตะบัน อยุธยาก็พลันลงสุมไฟ
สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านไปพบกับผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกศน.อำเภอเมืองกระบี่ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเมืองกระบี่ ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน สอง โครงการ ดังนี้ วันที่ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการศาสตร์พระราชาดอกผลของพ่อสู่ความยั่งยืน ตลาดนัดปัญญา ณ ห้องประชุมช้างเผือก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ในการจัดโครงการครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิด มีนักศึกษาเข้าร่วมจำนวน สี่ร้อย คน วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโครงการค่ายลูกเสือวิสามัญ ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดกระบี่ ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิด มีนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเข้าร่วมโครงการจำนวน หกสิบ คน การจัดโครงการค่ายลูกเสือวิสามัญเป็นโครงการตามนโยบายของสำนักงานกศน.ที่มุ่งเน้นให้นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาลูกเสือกศน.ทุกระดับได้มีความรู้ความเข้าใจในกิจการต่างๆของลูกเสือวิสามัญ งานเทียบระดับการศึกษาวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการสอบมิติความรู้ ความคิด วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการสอบมิติประสบการณ์ นักศึกษาที่รับการประเมินจำนวน สามสิบสอง คน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเมืองกระบี่ ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง จำนวน ห้า โครงการ ยี่สิบสี่ กลุ่ม ดังนี้ โครงการพัฒนาอาชีพจำนวน สี่สิบ ชั่วโมง จำนวน สี่ กลุ่มโครงการอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจจำนวน ห้า กลุ่ม โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนจำนวน ห้า กลุ่ม โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตจำนวน สี่ กลุ่ม โครงการการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน ห้า กลุ่ม การจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ หลักสูตรพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเมืองกระบี่ดำเนินการจัดดังนี้ วันที่ สิบเจ็ดดำเนินการจัดโดยกศน.ตำบลปากน้ำและกศน.ตำบลกระบี่น้อย วันที่ ยี่สิบสี่ ดำเนินการจัดโดยกศน.ตำบลหนองทะเล วันที่ ยี่สิบห้า ดำเนินการจัดโดยกศน.ตำบลอ่าวนางและกศน.ตำบลไสไทย การจัดกิจกรรมเพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ เป็นโครงการตามนโยบายของสำนักงานกศน.เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้มีพัฒนาการทางกายจิตและสมองอย่างต่อเนื่องวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา นางสุปราณีจุฑามาศ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองกระบี่ เป็นประธานในการปิดโครงการพัฒนาอาชีพหลักสูตรช่างตัดผมชาย จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง พร้อมมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้จบหลักสูตร ณ เรือนจำชั่วคราวกระบี่น้อย วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นางจุรีรัตน์โพวิจิตร พร้อมด้วยนางสาวสมพิษดวงแก้ว ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ลงพื้นที่นิเทศติดตามการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ หลักสูตรพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล บ้านในไร่ ตำบลหนองทะเล อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ การลงพื้นที่ในครั้งนี้ ได้ให้ข้อคิดและแนวทางการดูแลตัวเอง แก่ผู้สูงอายุ และร่วมถอดบทเรียนวิเคราะห์ความสอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสันศรีประพันธ์ หัวหน้างานการศึกษาตามอัธยาศัย สมาชิกชมรมรักการอ่าน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยนำรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ให้บริการและจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รูปแบบที่หลากหลาย ในงานอำเภอยิ้ม ณ วัดทับปริก และในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้นำรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ให้บริการและจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รูปแบบที่หลากหลาย ณ โรงเรียนบ้านเขาเทียมป่า ตำบลเขาทอง อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสันศรีประพันธ์ หัวหน้างานการศึกษาตามอัธยาศัย และนางสาวศศิธรหมันบุตร เข้าร่วมโครงการสนับสนุนและพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีมาตรฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมวีว่า ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกา นางจุรีรัตน์โพวิจิตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองกระบี่ พร้อมด้วยนางโสภาธาราอุดม หัวหน้ากศน.ตำบลหนองทะเล ร่วมกิจกรรมงานวันสตรีสากลอำเภอเมืองกระบี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ตลาดนัดโซซันเซ็ตมาร์เก็ต หาดเกาะยาว ตำบลหนองทะเล อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ร่วมงานพิธีเปิดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Fleece Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์การเรียนรู้เรื่องแพะบ้านเขาตั้ง หมู่ที่ แปด ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ จากที่กศน.อำเภอเมืองกระบี่ได้เป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ภายใต้การนำของผู้อำนวยการจุรีรัตน์โพวิจิตร ทำให้นางจุรีรัตน์โพวิจิตรได้รับความไว้วางใจให้เป็นหนึ่งในทีมคณะกรรมการผู้ประเมินสถานศึกษาพอเพียงหลายแห่งดังนี้ ในพื้นที่จังหวัดพังงา กศน.อำเภอทับปุด กศน.อำเภอเมืองพังงา กศน.อำเภอตะกั่วทุ่ง กศน.อำเภอท้ายเหมือง กศน.อำเภอเกาะยาว พื้นที่จังหวัดกระบี่ โรงเรียนอนุบาลบางเท่าแม่ อำเภอปลายพระยา โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่ ทั้งหมดคือผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ